ชาวไทยมิธรู้ไหมว่า สยามเคยต้องแลกพระตะบอง เสียมราฐ ศรีโสภณ กับจังหวัดตราด ไม่ใช่แค่เกมต่อรองธรรมดา แต่มันคือผลของสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี พุทธศักราช 2449 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ทำให้เราต้องเสียดินแดนฝั่งตะวันออกให้ฝรั่งเศสแบบถาวร ตอนนั้นสยามกำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาอำนาจตะวันตก ฝรั่งเศสยึดกัมพูชาและเวียดนามไปแล้ว และพอเห็นพระตะบองยังอยู่กับสยาม ก็บีบหนักขึ้นเรื่อยๆ สยามไม่มีทางเลือก ต้องเจรจาเพื่อรักษาเอกราช ถ้าไม่ยอมฝรั่งเศสอาจใช้กำลังเข้ายึดโดยไม่ต้องตกลงกันเลย ปีพุทธศักราช 2450 พระตะบองถูกส่งมอบอย่างเป็นทางการ ชาวบ้านที่เคยอยู่ใต้การปกครองของสยามต้องเปลี่ยนไปอยู่ในระบบอาณานิคม บางคนอพยพกลับฝั่งไทย บางคนต้องอยู่ต่อภายใต้กฎหมายใหม่ โลกของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ถ้าสยามดื้อแพ่ง พระตะบองจะยังเป็นของไทยไหม หรือเราอาจเสียมากกว่านี้ คำตอบอยู่ในตอนเต็ม เมื่อพระตะบองเปลี่ยนมือ ทำไมสยามต้องยอมยกให้ฝรั่งเศส ที่ช่องThaiMyth กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาด